มาแข่ง Mvp กันไหมลองดูไหม
ได้มาดี
ได้ได้มาดิ
มาดี
ฉันมีไข่อยู่สองใบมีซ้ายกับขวาถ้าพวกแกแพ้ Mvp ของฉันแกจะต้องเอาลิ้นของแกทั้งสองคนมาแตะไข่ฉันพร้อมกัน <laughs> แกกำลังจะเจอของจริงซะแล้ว
แม่งเอามาหลบฟาร์ม
มึงคึกแล้ว
โอ้โหลาก
<laughs> เดี๋ยวริกเตอร์เดี๋ยวเข้านะฉันโดนแล้วฉันโดนโดนสวยโดนโดนหมดได้ปาดไป double kill ฉันบอกเลย
ไอ้เหี้ยโดด
ไอ้เหี้ยโดดสวยจัด
โอ้โหนายเล่นกับใครนายรู้จักหรือเปล่า
สวยสวยสวยแบล็คไลท์
ไม่คิดจะเบรกฉันหน่อยเหรอ
มึงก็สมควรเบรกนานอะไรอีกเนี่ย
นี่ไงปาดน้องปาดน้องฉันได้มาหนึ่งตัวมันมาหมดโอ้จังหวะนี้นะโอ้โหเยอะไปเยอะชิบหายเยอะสัสๆเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงปาดน้องอีกที ลิกเตอร์ลิงจะไปปิดลิกเตอร์ไม่นายจะไม่ตายแต่เราช่วยนายแล้วเฮ้ยฉันขอโทษนายตายเพราะฉันเอง
แล้วแบบ
<laughs> เออเพราะมึงแหละ
แกก็ฟังฉันก่อนนะสองคนอ่ะฉันมีไข่อยู่สองใบมีซ้ายกับขวาถ้าพวกแกแพ้ Mvp ของฉันแกจะต้องเอาลิ้นของแกทั้งสองคนมาแตะไข่ฉันพร้อมกันโอเคไหม
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าฉันแพ้นะฉันจะยอมให้แกสองคนเลียไข่เหมือนเดิม
แล้วก็ชนะแม่งไม่ต่างกันเลย
อ่ะโอเคฉันจะไม่ให้เลียไข่แล้วกันฉันจะยอมให้พวกแกเป็นอิสระโอเคไหมถ้าแกสามารถแย่
เออ
Mvp ฉันได้แต่ถ้าแกแพ้
มันเปิดไม่ให้หมดเหรอ
ไข่สองข้างของฉันนะจะต้องเปียกปอนโอเคไหม
มีแต่คนชอบพี่อะ
โอเคไหมไข่สองข้าง
ไอ้เหี้ยมันเปิดไม่ให้หมดเลย
แกฟังฉันสิอย่าเล่นสลิมเลยติ๋มเหรอ
เฮ้ยลิกเตอร์หลุดไอชิบหายยังยังยังเอ้ยไม่ไม่ลืม
เฮ้ย
มันก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรกยัดแม่
มึงตกลงกับกูหรือยังเนี่ย
ชุบ
เออ
แกกำลังจะเจอของจริงซะแล้ว
เที่ยมาหรอกูให้เหี้ยแม่งเอามาหลบฟาร์ม
อ่ะ
บ้านมึง
ฉันต้องการ Mvp เกมนี้
<laughs> มึงมึงคึกละ
แกไม่เคยดู YouTube ใช่ไหมอะไรก็ฟาร์มได้ถ้าทีมเราดีนะถ้าแกเล่นได้อย่างฟอร์มเกมที่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
เออวัวขาด วัวขาดวัวขาดมาเอาวัวขาดเออวัวขาดมาดีแล้ว
เฮ้ยยอนไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งโยน
<laughs> นี่มันหนักกว่ากูอีกให้กูฟาร์มดีกว่าไอ้เหี้ยย้อนย้อนย้อนไปกดผิดนี่ไง
ไอ้
มือให้ยอนฟาร์มกูบอกเลยนะว่าแห้งกูไม่หลีกด้วยไอ้ยอนมึงไปเลนเดี๋ยวนี้เชื่อใจฉันยอนนายเปลี่ยนเออ <laughs>
เชี่ยมันยิ่งแล้วไปใหญ่ตาเนี่ย
บอขาดมันก็แค่ฮีโร่
มัน
เอาขาตัวแม่งโกงแม่งโกง
กระจอกกระจอกเท่านั้นแหละแกจะได้รู้ว่ามาหลอดเป็นยังไงเงียบปากไปซะ
เอาให้ให้เลกเตอร์ให้เลกเตอร์ลงได้เปล่าใช่ใช่รอรอของก่อนรอของของก่อนนะไป
รอ item รู้จัก item หรือเปล่าเฮ้ยเลเตอร์เอาเอางี้เลเตอร์ล้มได้เลเตอร์ล้มได้เชื่อฉันลิกเตอร์มายืนกลางลิกเตอร์ไป off แล้วยอนมายืนกลางเอาเลเตอร์มันมี skill skill ระยะไกลอยู่
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งมันเพิ่งรู้จักกับแม่งมัน
เลเตอร์เพื่อนรัก
ย้อนมาสลับเลนมา
นายติดค่าก๋วยเตี๋ยวฉันไว้อยู่นะ
มันติดอะไรกูไม่รู้เรื่องเลย
ระวังล่างด้วย
ไม่รู้จักมัน มัน
อย่าเพิ่งบวกเลยตัวเรายังไม่พร้อมหรอก ไปไปไปมังกรเล็กมังกรเล็กฉันต้องการมังกรเล็กฉันอยากดื่มเลือดมังกร
ลากลาก
มามาเดี๋ยวฉันโดดให้นะเดี๋ยวริกเตอร์เดี๋ยวเข้านะฉันโดนแล้วฉันโดนโดนสวยโดนโดนหมดได้ฟาดไป
ลาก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  ไปเลย
double kill ฉันบอกเลย
เฮียโดดสวยจัด
โอ้โหนายเล่นกับใครนายรู้จักหรือเปล่า
เฮ้ยโดดสวยโดดสวย
สวยสวยสวยแต่แต่ไอ้มังกรใหญ่
เฮียมันคึกแล้วมันดีจัง
ไม่คิดจะเบรกฉันหน่อยเหรอ ฮะ เบรกกูหน่อยดิกูเหนื่อยเฮ้ยเอ้ย
มึงก็สมควรเบรกนานอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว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 
ล่างล่างได้หมดล่างได้หมดล่างได้หมดถ้าตัวสวย
มาใช้ขี่มอไซค์มาแล้วมามาฉันก็มาอันตีฉันอีกห้าวินาทีริกเตอร์รอฉันปิดได้นะริกเตอร์ปิดได้นะเอาการีสุดยอดฉันมาแล้ว
หกหกหก
เรียบร้อยฟาดไปหนึ่งดอก
สวย
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้โดดเผื่อตัวหลังฉันขอโทษนะฉันขอโทษ
สวย
เมื่อกี้ฉันควรจะโดดไปข้างหลังมันจะคุ้มกว่าฉันว่าให้ยอนไปเจอกิลเดอร์ยอนกดได้นะแล้วให้ริกเตอร์เดินทำเกมไหม
เออ
โอเคไหม
มันกดได้ยอนยอน
เอาแบบนั้นไหม
โอเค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 
เห็นไหมได้ความคิดของฉันเป็นไงมีประโยชน์ไหม
ไอ้เหี้ย
เพราะว่ายังไงกิลเดอร์มันก็เป็น offlane ที่แบบกระโปงอูดอยู่แล้วอ่ะ
กระโปง แต่ถ้าแต่ถ้ายอนเจอลิงมาก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ยก เฮ้ยอย่าไปกลัวนะลิงมันก็แค่ชื่อ
ก็แค่ชื่อเขาว่า
เอาเหี้ยมันห้าวแล้วมันมันมันบ้าแล้ว
เฮ้ยฉันจะบวกให้นายดูอย่าไปกลัวฉันจับการีได้นี่ไงปาดดองปาดดองฉันได้มาหนึ่งตัวมันมาหมด
ไอ้เหี้ย
โอ้จังหวะนี้นะโอ้โหเฮียเยอะไปเยอะชิบหายเยอะสัสๆเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงปาดดองอีกที ริกเตอร์นายนายทำไมทำไมทำไมนายถึงทิ้งฉันน่ะฉันเก็บไปสองเลยนะ
ไม่ถ้าถ้าเก็บอันติไว้ได้อยู่เหี้ย
โอ้โหกูอยู่ต่อกูก็ตายดิ
ย้อนย้อนยายายาเดี๋ยว cooldown ฉันน้อยไม่ไม่เอาไม่ดีขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับบัฟฟ้าขอบคุณสำหรับน้ำใจของนายอ่ะนายช่างมีน้ำใจงามเหลือเกิน
ครับผมโอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน
<laughs> ฉันลืมไปเลยนะว่านายจะต้องดูดไข่ของฉันนะ <laughs> ไข่ฉันจะต้องเปียกแน่งานนี้เอ้ยเลล่างเดี๋ยวฉันไปฆ่าลิงมีใครไปกับฉันไหมมีใครไหม
โดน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 เออ ไม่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 มีมีมันมันมันตรงนี้เยอะกว่าตรงนี้เยอะกว่า
ฉันจะเก็บลิงนะฉันเก็บคนเดียวนะเฮ้ยฉันโดดไม่โดนอ่ะเออ อะไรกันเนี่ยฉันโดดพลาดได้ไงเนี่ย ริกเตอร์ลิงจะไปปิดริกเตอร์ไม่นายจะไม่ตายฉันพลาดไปอ่ะเพื่อนฉันขอโทษนายตายเพราะฉันเอง
ได้ได้
<laughs> เออเพราะมึงแหละ
ฉันจะให้อภัยกับเจ้าลิงนี้ไม่ได้
มันมาจริงแล้วเหรอ
เฮ้ยเล่นได้นะข้างบนเล่นได้นะมามาฉันมาฉันมาเล่นได้เล่นได้เล่นได้ฉันโดนให้ฉันโดนขัดให้ฉันโดนมาแล้วปึ๊บป้าพายแตกสอง
โอ้ยบนไม่ไม่ด่วน
<laughs>
สวย
ล็อกซี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปาดว่าวเฮียเฮีย
มันโดนมันโดน มันโดนได้ได้หมดได้หมดได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยปาดว่าวเฮีย
ตรงกลางมันมีทหารเข้าเมืองเรามาน่ะมันเป็นไส้ศึกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการก่อนนะ
ลงมาได้
Your team has destroyed a tower.
ได้ได้ได้
ฉันจะปาดเอาปาดแรงหรือเอาปาดเอาปาดเอาปาดแรงเดี๋ยวเจ้าฉันยืนถึกๆเดี๋ยวเจ้าฉันปาดแรงๆอ่ะ
มันจะเพิ่ม เอาถึกถึกหน่อยถึกถึกเอาแทงขึ้นหนึ่งเอาแทงขึ้นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
กลางได้กลางได้ต่อกลางได้ต่อ
ฉันไม่เอาถึก
กลางเลยสลิม
ได้หมดเลย กลางได้กลางได้กลางได้
สวย
เรียบร้อย
น้ำแตกสาม
ลาดมาได้อะเอ้ยเอ้ยไม่นะเอ้ยไม่นะเรเตอร์นายตายเออ เออ
เอ้ยบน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 
เอ้ยขอกำลังเสริมด้วยฉันไม่ไหวแล้วมัน
มาเรากำลังทรมาน
บนสวยบนสวยบนสวยปล่อยเลยปล่อย
เจ็บเหลือเกินอ่ะ ฉันเจ็บที่ต้นขาช่วยทำแผลให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่นะเจ้ากระต่ายน้อยเออ
เฮียเวเลสไอ้เหี้ยเวเลส
เออ
หา
เออ
เหี้ยโทษ
มันนี่
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยสวยเลย
เดินตามฉันมาเดินตามฉันมาเดินตามฉันมาอย่าไปกลัวสวยสวยฉันจะเก็บให้เองฉันโดดสวยไหมชมเจ้า
สวยสวยสวย
ไปไหนล่ะเจ้าเอลโซเอ้ยเจ๊งเจ๊งเจ๊งเอ้ยปาดไม่โดน เฮ้ย ไม่นะพ่อแม่พี่น้องของฉันมาแล้วเอ้ยไม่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 เจ้ากระต่ายน้อยลิงมาลิงมาลิงมา ไปล็อกนี่เฮียเอ้ยล็อก ล็อก เฮียเอ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยล็อกเฮียอะไรวะเนี่ย มึงตายซะเถอะไอ้กะรีเฮือจ้าจ้าเฮือ
โอ้ย
แก้แค้นให้
ไอ้กะลี
ท่านพี่เลยนะ เจ้าย้อนเฮ้ยไม่นะนอกจากจะหยิบผิดมาแล้วมึงก็ไม่มีประโยชน์ที่อะไรอีกเลย
เหี้ย
มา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 เลยเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าค้ำให้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เจ้าสลิมเจ้าสลิมข้าจะมาเจ้าให้
โอ้ยมันเปิดแบบ
ถอยก่อนมันเปิดแมปอะเห็นหมดเลยอะ ท่านพี่ดักที่อะไรล่ะเขาเห็นถอยมา
เตอร์ดักพุ่ม
ไม่ได้แล้วเจ้าการีก็มีกระฟลื้อได้กระมีกระมีกระปอย
อยู่ดันป้อมอยู่ดันป้อมเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยข้าจะค้ำให้เอง ว้าวเฮีย มีกิลเดอร์มีกิลเดอร์ท่านพี่เราแยกกันอีกแล้วเราพลาดแล้วเราถูกมันใช้แผนล่อแล้วไม่นะ กาลีมันใช้แผนล่อข้าเราโดนแผนลวงอะเราตายหมดเลยอะ ไม่นะโอ้พระเจ้าไม่กาลีแกจะเกินไปแล้ว
แบบตีนแตกครับ
ไม่นะแกจะสู้กับฉันกันเหรออย่าทำพี่ชายฉันไปแล้วแกจะอย่างนี้เดินไปไหนเลือกเอาสักทางตามมาเลยเดี๋ยวข้าจัดการมันเองเฮือดเจ็บปะเฮือดข้าดูแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เลกเตอร์เลกเตอร์ เลกเตอร์เลกเตอร์
โอ้ยเชี่ย
เราเรา
ไอ้แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้ได้หมดได้หมดได้หมด เอาบนบนบนได้ต่อบนได้ต่อ
เลือดข้ายัง
เหี้ยมี
เลือดข้ายังเต็มอยู่เลย
มีแต่คนชอบ
ไม่นะไม่นะตรงกลางอะตรงกลางอะเคลียร์ตรงกลางมาด้วยเจ้ายอนมึงเอาแต่บัฟฟ้าไอ้เหี้ยเอาแล้วก็ไปตายไอ้สัตว์ เฮ้ย
มันมีปืนเรามีดาบ
มันมีปืนเรามีธนูเองอะธนูเราแม่งก็ไม่ทู่ชิบหายเลยอะ
มาหลอดถ้าคีบเข้าเตรียมเปิด
ไอ้ข้าเปิดกันเหรอถ้าข้าตายพวกเจ้าไหวกันใช่ไหม
ไอ้จังเกิลสไตล์ไป
โอเคนะเดี๋ยวข้าจะตายให้ไหวเฮียแล้วโดนยิงแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ด้วยมึงใจเย็น
เดี๋ยวข้าเปิดให้นะ
มึงใจเย็น
เดี๋ยวข้าเปิดให้นะข้าโดดแล้วเพื่อ เพื่อเพื่อพี่น้องของกูเพื่อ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 เจ้าลิงหายอะลิงลิงอยู่ข้างหลัง
เอารวมเอารวม
ลิงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ
ถอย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 
ถอยก่อน ข้าโดนข้าโดนล็อกอะ
สวยสวยสวย
ถอยก่อน เฮ้ย
อะไร
ไหวหรือเปล่าอะโอ้โหไม่นะเราผิดแผนเราผิดแผนจริงๆคือจริงๆอะฉันไม่ควรจะเป็นคนเปิดอะ
ได้ได้ได้มัน เฮ้ยถ่วงถ่วงก่อนถ่วงคีบก่อนเอาคีบก่อนเอาคีบก่อน
พอฉันปิดเปิดอะเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep แกทำเหมือนฉันตอนเกมที่ฉันทำนาครอสแกจำได้ไหมถอยไปเลยอย่าไปบวกมันอย่าไปบวกถอยก่อนไม่
เอาคีบก่อนเอาคีบก่อน สวย สวยเพื่อนสวย ไม่ถอย
ไม่แกไม่ทำเหมือนฉันล่ะฉันเล่นนาครอสอะฉันทำให้พวกแกดูแล้วถ้าแกเคลียร์
สวยแม่คิวเดอร์โคตรแรงเลย จบเลยจบเลย ยาวฟ้องเนี่ย
creep ไปแล้วไอ้สลิมมึงจะพูดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยกูรู้แล้วยาวคงเนี่ย
มันยืนไม่มันยืนไม่ไหวอ่ะ
โอเค
คิวเดอร์โคตรแรงเลย
ริกเตอร์ริกเตอร์ริกเตอร์จริงๆนะนายไม่ควรเล่นดาบแดงเลยนายนายนายเฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรนักหนาวะสลิม
แรงแรงโคตรอ่ะ
ไหนมึงสั่งการมาดิสั่งการมาดิตายหาซะมึงอะตายก่อนจะได้ไม่ต้องพูดละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกอยู่ล่างไอ้ถ้าเปลี่ยนยอนโวขาดได้นี่มึงโคตรแบบโคตรโคตรโหดอ่ะ
คิวเดอร์ เฮ้ย
มันแหลมแต่มัน
มันแหลมเองอ่ะ
damage เราพองั้นเหรอกลาลี
มันแหลมมันแหลม
เดี๋ยวฉันระวังลิงเดินไปทางนั้นระวังลิงเจ้ากระต่ายน้อยมีลิงมีลิงอยู่เคลียร์
มันแหลม
แหลมมันติไฟเอาเวอร์
กลาง ไม่เจ้ายอนโดนลิงแล้วรีบกลับบ้านไปเร็ว
โดนโดนครับโดน
เร็ว
ไม่ไม่ฆ่าได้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 
นี่นี่เกิดเกิดเกิดมันเกิดช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยไปนะ
โดนโดน
นี่ไงโอเค
สวย
ฉันฆ่าได้แล้ว
คิวเดอร์บนคิวเดอร์บน
ยอน
เก็บบนหนึ่งเคลียร์ล่างหนึ่ง
เมื่อไหร่เจ้าจะมีประโยชน์นะยอนมึงชอบเดินคนเดียวดีจังเลยวะมารวมสิไอ้เหี้ยเอาไปแต่ buff ฟ้าเอาไปแล้วก็ไปตายเอาไปคืนเขาไอ้
เฮ้ยเกี้ย
มานี่ ฉันจะให้แกเอาไหมสลิม
แตกเลย
ฉันจะให้แกสลิม
แม่ง แม่งเลือดเต็มหลบ
มึงจะพูดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยสลิมมาเอา
อะไรเอาเลยเอาเลยเอาเลย
buff สิกูให้มึงเนี่ยเออกูรู้แล้วว่ามันแรงกูรู้แล้วมึงจะพรรณนาเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอา
เฮ้ยเหี้ย
กูรู้แล้วมันแรงนะกูรู้แล้วเดี๋ยวกูจัดการมันให้เอง
เออเลเตอร์เฮ้ย
มันต้องเจอ
ได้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 สมได้สมได้สม
มันต้องเจอไม้ตายแล้วแหละนะ มันต้องเจอไม้ตายแล้ว
ย้อนจะมีประโยชน์ตอนนี้นะย้อนย้อน
ย้อนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมีฉันอยู่มึงจะฟาร์มไปถึงไหนไอ้สัตว์ เร็วเดี๋ยวดูฉันฟันนะย้อนเดี๋ยวฉันเปิดให้เดี๋ยวแกตามนะย้อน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 เจอเออไม่ไม่ไม่โดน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 ย้อนย้อนไม่ไม่ไม่เออ
ไม่โดนใครเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกียร์สูแดง
เหี้ย
รอฉันก่อนเก้าวินาทีเองถอยก่อนมีลิงมาระวังเรายืนผิดที่กันแล้วไม่นะเจ้าเรเตอร์จะต้องถอยมาเล่นกับฉัน
รวมรวมรวมมารวมมารวมมารวมถอยรวมถอย
ไม่นะ ไม่ต้องกลัวฉันมีช็อคอีกรอบ
สวย ลิงลิงเกิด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 
มาสวยหอกของแกโดนไปหนึ่งตัวสุดยอดมาก <laughs> แกไล่ไปแกไล่ไปแกไล่ไปเลยเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ฉันเคลียร์แรงอยู่แกไล่ไปแกเป็นกระต่ายที่แสนรักของข้าแกต้องได้สิไม่ต้องกลัวฉันมาแล้วรับฉันทีฉันอยู่ข้างในฉันอยู่ข้างใน
โอ้ย
<laughs> ไม่
ผมมือผมมือ
ขอบคุณมาก มันแรงมากเลยอะ
ทำไมก็ต้องหนาว นี่ทำไม
โอ้ยไม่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 เอ้ยสวยสวยเฮ้ยสุดยอด
ทำไมทำไม
แกยังไหวไหมฉันไม่ไหวอ่ะฉันไม่ไหวอ่ะฉันต้องถอยก่อนนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เป็นไรข้ายังไหวข้ายังไหวถ้าข้าได้โดดสักทีนะไม่ต้องกลัวอย่าให้คลิปเข้านะเดี๋ยวฉันจะโดดกัดคลิปก่อนโอ้นายต้องไหวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเออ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 โอ้ยขี้ขาวโอ้ยล่วงเลยหอกสวยหอกสวยหอกสวยเคลียร์คลิปด้วยเดี๋ยวฉันจะไปจัดการแนวหน้าเองเดี๋ยวแนวหลังเคลียร์คลิปด้วยไม่นะโอ้ โดนล็อก แกทำฉันเหรอการี
มึงมึงมึง
เฮ้ยไม่นายต้องรอฉันบ้างนะนายจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เฮ้ย ฟังนะทุกคนเราต้องฟังแผนซะนะเราต้องฟังแผนเรานะเราจะต้องเก็บเอลซูก่อนเอลซูนี่คือตัวสำคัญเลยกับการีเนี่ย
แม่งตื่น ไอ้เหี้ย
แต่เอลซูตายเนี่ยก็คือจบแล้วเดี๋ยวฉันค้ำให้เดี๋ยวฉันค้ำให้ ไหวเห็นไหมว่าเราไหว เดี๋ยวล่างฉันเคลียร์เองมามามาบวกด้วยกันได้นะบวกด้วยกันได้นะมันไม่ไหวหรอก
โดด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 
โดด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 
ลิงตัวเดียวเกือบสุดท้ายแล้ว
เชี่ยแม่งหมัดยก
ฉันเข้าแล้วนะฉันเข้าแล้วฉันเข้าแล้วจับเอลซูได้เอลซูตายแต่เกิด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 เอาเอลซูก่อนเอาเอลซูก่อน
แพ้
ไม่นะพระเจ้าไม่เข้าข้างเราโอ้พระเจ้า พระเจ้าไม่เข้าข้างฉัน
ไอ้เหี้ยยอนไอ้สัตว์มึงคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
ไปไปนอนไอ้เหี้ยยอนคุย